เวทีประกวด Miss Tiffany Universe ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คัดเลือก สามสิบ สาวประเภท สอง ร่วมชิงมงกุฎ หก พฤษภาคมนี้ โรงละคร Tiffany โชว์พัทยา
ค่ะ ตั้งแต่ประกาศรายชื่อ สามสิบ คนที่เข้ารอบของ Miss Tiffany Universe ประจำปีนี้เนี่ยนะคะ ไม่ว่าเรื่องของความสวยหรือว่าดีกรีในเรื่องของการศึกษาเนี่ยนะคะ ก็ทำให้เวทีนี้ร้อนขึ้นมาทันทีเลยทีเดียวนะคะ <laughs> วันนี้ค่ะทั้ง สามสิบ ท่านพร้อมด้วยน้องมิกนรดานะคะ Miss Tiffany คนปัจจุบันนี้แหละค่ะ มาพูดคุยกับเราสวัสดีค่ะทั้ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สามสิบ สามสิบเอ็ด เลยนะคะ สามสิบเอ็ด ท่านค่ะ <laughs> แล้วก็อาจารย์เสรีวงษ์บรรทาสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ซึ่งก็เป็นประธานแล้วก็คณะกรรมการตัดสินด้วยนะคะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะอาจารย์ ปีนี้หลายคนปลื้มนะคะ
โอ้โหปีนี้บอกได้เลยว่าตัดสินยากกว่าทุกๆปีแน่นอน
ค่ะ
คือคืออย่างยกตัวอย่างนะ ปีปอยปีฟิล์มเนี่ย
ค่ะ
วันที่เราเห็นเขาเนี่ยเรารู้เลยว่าใช่ตั้งแต่วันแรก
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าความงามเขาเด่นขึ้นมา แต่ปีนี้สามสิบคนที่อยู่ตรงนี้ณเวลานี้เนี่ยขนาดมองใกล้ๆเนี่ยยังไม่สามารถพูดในใจได้เลยว่าจะเป็นใคร
ค่ะ
เพราะว่าเขางามใกล้เคียงกันมากความโดดเด่นเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ปีนี้การศึกษาสูงมาก
ค่ะ
ค่ะ
มีคุณหมอมีเภสัชกรมีวิศวกร มีนักเรียนทุนญี่ปุ่นมีนักเรียนทุนเมืองจีนโอ้ยอะไรก็ไม่รู้มากันเต็มไปหมดนะนักเรียนปริญญานักศึกษาปริญญาโทก็เยอะค่ะ
อืม เยอะแยะ ค่ะ ค่ะทีนี้ต้องถามอาจารย์ว่า
ค่ะ
แล้วดีกรีการศึกษาพวกนี้จะมีผลต่อการตัดสินหรือเปล่าคะ
คือโดยดีกรีโดยตรงเนี่ยไม่มีแต่ว่าในที่สุดมันจะมีเรื่องการสัมภาษณ์
อ่า
อ๋อ
เพราะฉะนั้นการที่เขามีการศึกษาดีเนี่ยมันอาจจะช่วยในเรื่องไหวพริบแล้วก็ความสามารถในการตอบคำถาม
ค่ะ ซึ่งปีนี้เนี่ยแนวคิดของเวทีนี้ก็คืออยู่ในธีมของ
ค่ะ
I am so beautiful
อืม
เราก็เลยได้คนอย่างเงี้ยมา <laughs> so beautiful จริงๆแต่ว่าโอเคอย่างไรก็ตามนะคะของเราเนี่ยเราจะสวยนอกสวยใน
So beautiful นะ คะ
ค่ะ
เพราะว่าหลังจากพวกเขาได้เข้ามาตรงนี้แล้วเนี่ยเขาจะมีกิจกรรมทำ
ค่ะ
อืม
หนึ่งในกิจกรรมที่เขาจะต้องทำนั้นก็คือการเข้าสัมมนาเรื่องของการ how to be beautiful เพราะฉะนั้นเราจะไปเราจะต้องมีการ
อืม
give lecture ให้เขาเราต้องบรรยายเขาฟังว่าสวยนอกสวยในเนี่ยเป็นอย่างไร
เป็นอย่างไร
เป็นอย่างไร
อ่า
อืม
แล้วก็ต้องไปทำการกุศลนะเขาจะต้อง
ค่ะ
อืม
ไปบ้านคนแก่คนเฒ่าไปเยี่ยมคนแก่คนเฒ่าอะไรต่างๆนานา
ค่ะ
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 รางวัลปีนี้เป็นไงคะอาจารย์คะ
โอ้โหเงินสดแสนกว่าแล้วมงกุฎอีกห้าแสนรถยนต์อีกหนึ่งคัน
ค่ะ หนึ่งคัน
โอ้โห
เกือบสองล้านนะคนที่ได้ที่หนึ่งนะ
โอ้โห อย่างนี้เป็นกำลังใจหน่อยนะคะ
ค่ะ
หลายๆคนแบบว่ามีแรงบันดาลใจ น้อง
พี่ควรจะเป็นลมสิตอนเข้าสามคนน่ะ
<laughs> น้องมิกคะ มีอะไรจะแนะนำเพราะว่าคอนเซ็ปต์ของเราปีที่แล้วนี่คือ I am what I am ใช่ไหม
I am what I am ใช่
อืม
คะแต่ว่าปีนี้เนี่ยคอนเซ็ปต์เขาผิดแปลกไปจากปีที่แล้วเนี่ยนะคะมีอะไร
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
ค่ะ
จะแนะนำน้องๆคะ
ก็คือมิกอยากจะฝากในเรื่องของความรับผิดชอบ เพราะว่า
อืม
ปีนี้เนี่ยเรามีกิจกรรมเยอะมาก ตั้งแต่วันแรกเนี่ยเราเข้ามาทำกิจกรรมในกรุงเทพกันเลย มิกอยากจะฝากให้ผู้เข้าประกวดทุกคนเนี่ยมีความรับผิดชอบแล้วก็ตรงต่อเวลาในตัวเอง
ค่ะ
เพราะว่าการที่เรามาอยู่ร่วมกัน หรือว่าการที่เราจะได้มงกุฎ Miss Tiffany ปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยคือต้องสวยและต้องฉลาดต้องเก่งต้องครบทุกด้านจริงๆค่ะ
อืม ค่ะอันนี้คือสวยภายใน
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
อ่าฮะ ค่ะ
ค่ะ
อ่ะแล้วบอกหน่อยหนึ่งบอกสามสิบคนนี้
ค่ะ
อืม
ในตอนเข้ากิจกรรมมีการแอบเก็บคะแนนโดยไม่รู้
อ่าฟังไว้
อืม
แล้ว
ดีๆนะคะ
แล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคะแนนสูสีกันในรอบสามสิบเป็นสิบ สิบเป็นสามเนี่ย
ค่ะ
คะแนนนั้นจะถูกนำออกมาใช้
อื
อืม
ม
คือถ้าสวยโดดเด่นตอบโดดเด่นอย่างไร้ปัญหาก็ไม่ว่ากัน
ค่ะ
คะแนนนั้นก็จะถูกเก็บไว้ในมือกรรมการเฉยๆ
ค่ะ
แต่เมื่อไหร่อุ๊ยจะเอาสิบแต่ได้สิบสอง
เออ
นี่แหละใครจะออกไปสองคนนั่นน่ะคะแนนช่วงกิจกรรมจะถูกควักมาใช้ทันทีว่าคนคนนี้ไม่ค่อยร่วมมือคนนี้ไม่ตรงเวลาคนนี้เนี่ยคบกับเพื่อนไม่ค่อยได้คนนี้มี
อ๋อ อ๋อ
อ่า
ปัญหากับคนเยอะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
นะถ้าเกิดสิบสองจะเหลือสิบเนี่ยถ้าคนมีปัญหากันไปเลย
ค่ะ
พอสมมติว่ารอบสามคนเกิดได้ห้าคนคะแนนเท่ากันห้าคนจะเข้าสามคนต้อง
ค่ะ
เออ
ตัดทิ้งสองคน
โอ้โห
คะแนนนิสัยใจคอช่วงเก็บตัวก็จะถูกนำมาใช้อีก
ทันที
นี่ดีนะ ได้มาฟังวันนี้ยังไม่สายเกินไป
คะแนนอยู่ในมือพี่
อ๋อ เห็นไหมคะ
นี่เป็นเคล็ดเคล็ดลับนะ
ต้องทำดี
วันนี้เป็นเคล็ดลับนะคะ
ค่ะ ค่ะมีผู้เข้าประกวดมีอะไรจะเป็นตัวแทนพูดถึงการประกวดครั้งนี้บ้างคะ
ค่ะ
เชิญค่ะ เบอร์หกค่ะ เห็นมีไมค์อยู่นะคะ
คุณหมอนะคะคนนี้
คนนี้คุณหมอนะคะ
อ๋อ เป็นคุณหมอนะคะ
สวัสดีค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ ติดตามชมนะคะ การประกวด Miss Tiffany Universe ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะเอ่อจะมีการถ่ายทอดสดวันที่ หก พฤษภานะคะ แล้วก็อย่าลืมไปเชียร์เอ่อ Miss Unlimited Sexy Star นะคะเอ่อวันที่ สี่ นะคะ พฤษภานะคะ ที่ Central Festival พัทยานะคะ แล้วก็เอ่อรายได้ส่วนหนึ่งนะคะ จากการจัดการประกวดครั้งนี้นะคะ เรามอบให้เอ่อโครงการคืนชีวิตให้พ่อแม่เพื่อลูกน้อยปลอดเอดส์นะคะ
ค่ะ
อย่าลืมติดตามกันเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็เห็นนางงามพูดคล่องงี้ไหม
เออแล้วแล้วแทบไม่ต้องพูดอะไรเลยนะ
คุณหมอ
คุณหมอ
สรุปให้หมดเลย
ค่ะ วัน วันที่ หก พฤษภาคมก็จะทราบว่าใครจะเป็น Miss Tiffany
Unlimited Unlimited Sexy Star คือชุดว่ายน้ำ
ชุดไว้
อืม
ซึ่งเราไม่เอาออกทีวี
อ๋อ อ๋อ ต้องไปเชียร์เอง
ต้องไปเชียร์เองที่พัทยาเลยเพราะอันนี้
ไปดูเอง
ค่ะ
เราไม่ออกทีวี
โห น่าสนใจ
น่าสนใจ
สยิวเลยนะคะ <laughs> วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
Unlimited
ค่ะขอบพระคุณ
ค่ะขอบพระคุณค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ะ
อาจารย์ขาขอบพระคุณ
ขอบพระคุณ
ค่ะ
ค่ะสวัสดี
อาจารย์
ขอบคุณ
ค่ะ
ด้วยค่ะ
มากค่ะ
พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าไปบุกละครเรื่องดอกส้มสีทองกันค่ะ